จากร้านเฮงเฮียงคุณสันทนาค่ะช่วยเตรียมของให้หน่อยขนมเปี๊ยะเฮงเฮียงอยู่ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยกล้องมันดึงมา
ฉันรักก็อยากทำให้ฉันหลง ก็มาเลยตามตรง มีเรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้คงเหลือจงใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
เอาหลายๆรอบ บอกแล้วบอกว่าเอาไลน์แย่ไปนะว่าจะไปด้วยไม่บอกมั่งว่าจะว่าเอาเอาผู้ติดตามได้จะไปด้วยตั้งแต่นั้นจบเลยบอกทีนี้อีกหลายเดือนกว่าจะกว่าจะไลน์มาทีนี้อีกหลายเดือน น่ารักไหมคะ วันนี้ยังแน่ๆพี่กิตได้เมียใหม่ เออเขาอยู่ฝ่ายผลิตใช่ไหมเออเขาอยู่
อ่า
คนเชียร์ออกมาหน่อยออกมาออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายขออนุญาตถ่ายแบบนี้เลยนะ เออ เออ ต้องให้ติดติดกัน
เรายังมีอีกสองรางวัลนะคะนะคะรางวัลนี้คือรางวัล
ความสวยจะได้เออ
Miss Popular Vote แต่จะมีสาวงามราชินีขวัญใจประจำปีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูสิคะว่า รางวัลที่หนึ่งค่ะขอเพลงก่อนค่ะขอเพลง
อลามแท้ แต่ตะลึง
คนเชียร์อยู่นอกวงหน่อยค่ะคนเชียร์อยู่นอกวง คนเชียร์อยู่ข้างนอกวงหน่อยขยับไปหน่อย เหลือพื้นที่สี่เหลี่ยมให้หมดเลย ค่ะ ตัดสินใจได้หรือยังคะว่าจะให้ใครเป็น Miss Popular Vote ค่ะ ค่ะ ใครเห็นด้วยว่าบางฉายขอเสียงปรบมือ มติเป็นเอกฉันท์ค่ะขอเชิญคุณระดามอบรางวัล เดี๋ยวก่อนเอาทีละรางวัลเอา เดี๋ยวก่อนเอาทีละรางวัล ไม่ใช่เรามีสามรางวัลใจเย็นๆใจเย็นๆคุณปัสนี อ่า
ไอเรนูเดี๋ยวให้ให้ลองมือลองตีนดูก่อน อ่า แล้วมอบรางวัลโดยท่านเรนูค่ะท่านเรนู
เดี๋ยวก่อนค่ะให้ให้บรรดาคนเก่ามอบรางวัล
ให้คราวที่แล้วไม่เห็นมีมงกุฎเลย
ขอให้ Miss Popular Vote ปีที่แล้วมามอบรางวัลหน่อยค่ะ ถ่ายรูปคู่หน่อย
ส่งมอบรางวัลนะคะระหว่างคุณเพชรเพชรลีเอ๊ะอะไรนะกัญญาพัฒน์ กับคุณปรางฉายนะคะสวยสุดทั้งคู่นะคะ
ขอรางวัลต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะส่งไปประกวด Miss Universe นะคะ Miss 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 Universe นะ
รางวัลต่อไปขอคุณสันทนาอยู่ไหนคะช่วยเตรียม ขอเชิญทั้งสาวสองพันปี เพื่อนๆคะจะโหวตให้ใคร ก้อยก้อย
ก้อยค่ะก้อยก้อยเส้นใหญ่ค่ะ
ก้อยใครปรบมือค่ะขอเสียงปรบมือ
ผู้มอบรางวัลค่ะ
ใครขวัญใจคนเดิมคะ ขวัญใจคนที่แล้วใครเอ่ย อ่ะไปสลับตำแหน่ง อ่ะครูเป็ดมาช่วยติดสายสะพายหน่อยครูเป็ดอยู่ไหน ต่อไป ของรางวัลของรางวัลของรางวัล รางวัลสุดท้ายแล้ว ห้า ดวงใจดวงใจอ่ะปรบมือหน่อยขอเสียงปรบมือ ค่ะ รางวัลชมเชยสำหรับ ลืมสลับตำแหน่ง แล้วก็มีรองขวัญใจอีกสองท่านแดงสุกัญญา และสุ ให้ขอเชิญนางงามทุกตำแหน่งถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ขอเชิญก้อยเปียบแล้วก็ทุกๆคนทุกนางงาม เดี๋ยวเตรียมขยับแข้งขยับขากัน
ต่อไปประกาศสาวงามนครปฐมต่อไป
ค่ะ
เขาให้ฉันจับไว้ก่อนสติ๊กเกอร์มันไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะยิ้มหน่อยนะเดี๋ยวผมจะบรรยายนิดนึงครับนี่คือลูกสาวงามนครปฐมนะครับตามคำขวัญนะฮะ ลูกสาวงามนครปฐมนะฮะนี่ตามคำขวัญนะครับ
เราสวยจริงๆเลย นักข่าวที่เกลียวกาวไม่แพ้ ไม่แพ้นางงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ก็คือลูกสาวงามนครปฐมชุดที่สองนะครับ อย่างนี้เลย เนี่ย
อะไรวะ ตั้งให้แต่นี่ไม่ว่า ไม่ยอมไม่ยอม เอาช่วยชี้มาหน่อย
จบแค้นแต่อีสาน ผิวแทนคือไปเป็นหมอแคน หมอลำลาได้ทางขอนแก่น เป็นหมอแคนอยู่เบาแคนนำเจอน้องนางก็ได้ยิ้มไม่ไม่เพื่อใจหมอลำเจ้า
กลัวจำไม่ได้
แต
ตายกันตรงเนี้ยนะ
แล้วแต่ ตะลึงแล้วแม่เนื้อเย็น งามแทบตะละว่าเงินเหลือเนื้อเย็นหากและเพียงก็อยากเป็นแฟน มาเป็นน้องเป็นคู่ใจ
นี่เอวให้ไปแบบนี้เอวอะเอวอะให้แบบนี้
จง ไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยคำเว้าแม่สาวก่อน
เออเอวด้วย เอวไม่ไปก็แข็งทื่อ
ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลยอยากเป็นแฟน มาเป็นน้องเป็นคู่ใจ
เอา
จงไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยว่าเว้ากับแม่สาวก่อน
อ่า เออ
ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเล
เอาชัดๆ
ย
อ่า
กัน เลิกเจอเลิกกันเลิกฝัน จบกันเสียแต่บัดนี้ จบแล้วความรัก คนใจดำ